ภูเก็ตหาดใหญ่จ่ายวันละพันบาท แถมตอนนี้เนี่ยนะฮะขาดคนกัน สองหมื่น คน ไม่รู้จะทำยังไง ธุรกิจโรงแรมเสียโอกาสไปหมดเลย นายจ้างทนไม่ไหวต้องจ่ายกันวันละพันบาทกันแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน ตลาดสุวรรณเกลียวทอง สาขาเจริญนคร
ใครบอกว่าเนี่ยโอ้โหพอบอกจะจ่ายวันละหกร้อยโอ้โหออกมาส่งสัญญาณเป็นประเด็นกันแบบวุ่นวายไปหมดแต่ประทานโทษฮะภูเก็ตหาดใหญ่จ่ายวันละพันบาทแถมตอนนี้เนี่ยนะฮะขาดคนกัน สองหมื่น คนไม่รู้จะทำยังไงธุรกิจโรงแรมเสียโอกาสไปหมดเลยนายจ้างทนไม่ไหวต้องจ่ายกันวันละพันบาทกันแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ คือตอนนี้เนี่ยนะครับต้องยอมรับนะครับว่าพอเวลาเปิดประเทศปั๊บเนี่ยและคลื่นมหาชนที่มาแรงที่สุดตอนนี้นาทีนี้ต้องยอมรับคืออะไรฮะภาคการท่องเที่ยว ชาวต่างชาตินักธุรกิจ expat สารพัดสารเพอยากมาเมืองไทยกันเยอะแยะเลยนะฮะเพราะว่าจังหวะการเปิดก็ถือว่าดูเหมาะเจาะมากๆหนึ่ง High Season ปลายปีใกล้กับช่วงเทศกาลที่เรียกว่า Festive Season เยอะแยะมากมายไล่กันตั้งแต่ Christmas Eve Christmas Day นะครับ Year End จนกระทั่งถึง Happy New Year สอง Winter Season เป็นช่วงที่หนาวสุดๆของบรรดาโลกตะวันตกครับไม่ว่าจะเป็นทั้งอเมริกาหรือว่าเป็นทั้งยุโรปก็แล้วแต่แต่ส่วนใหญ่ยุโรปเนี่ยแหละจะเป็นขาบินมาหลบความหนาวเหมือนนกบินมา เรียกว่าสัมผัสความอบอุ่นในแถบเอเชียนะครับไล่เลียงกันไปเลยฮะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสแกนดิเนเวียน European รัสเซียอย่างนี้เป็นต้นประเด็นที่สามที่น่าสนใจก็คือว่าประเทศอื่นเขาก็เปิดกันหมดแล้วในช่วงปลายปีนะฮะเพราะฉะนั้นอารมณ์ของการอยากจะเดินทางท่องเที่ยวประเภทเที่ยวแก้แค้นเที่ยวล้างแค้นอะไรก็แล้วแต่มันก็มีถูกไหมครับทีนี้พอมากันเยอะอย่างเงี้ยก็อย่างที่บอกครับว่าเนี่ยที่สุดก็ทายแบบชนิดที่มีแค่ซื้อลอตเตอรี่ไม่ถูกคือเมื่อไหร่เปิดปั๊บเนี่ยโอกาสก็เสียทันทีแล้วครับเพราะว่ามันเจอข้อจำกัดอุปสรรคสะดุดหยุดลงสำหรับโรงแรมขนาดกลางลงเล็กที่อยู่ในทางภาคใต้ด้วยกันทั้งสิ้นและในที่สุดเมื่อตรงนี้เจอข้อสะดุดโรงแรมบางแห่งก็อยากจะกลับมาเปิดแต่ว่าไม่มีคนแถมช็อตเงินทุนอีกก็เสียโอกาสโรงไหนโรงแรมไหนกลับมาเปิดได้ก็เจออุปสรรคอีกเหมือนกันว่าไม่มีคนเพราะไม่มีคนทีนี้ไงทุ่มจ่ายจ่ายสูงกว่าค่าจ้างแรงงานณเรทอัตราปัจจุบันเนี่ยนะครับถึงสามเท่ากว่าเข้าไปแล้วนะฮะหรือว่าไปตั้งเอาเรทที่ตอนนี้ฮือฮาหกร้อยเนี่ยก็จ่ายสูงกว่าเรทหกร้อยเนี่ยถึงประมาณครึ่งเท่าเข้าไปแล้วนะครับเรื่องนี้คุณธเนศตันติพิริยกิจนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตและแกก็ยังเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตเนี่ยเป็นคนเปิดเผยเรื่องนี้เลยนะครับบอกว่า high season เนี่ยนะครับปีนี้ต้องยอมรับเลยนะครับว่าคือนักท่องเที่ยวจากต่างชาติเข้ามา หนึ่งแสน ถ้าไปเทียบกับปีที่แล้ว กับปีก่อนหน้านั้นแน่นอนครับว่าคือมันไม่มีคนเลยไงเพราะมันปิดประเทศถูกไหมฮะแต่ถ้ายิ่งไปเทียบกับอีตอนก่อนโควิดอันนั้นยิ่งเทียบกันไม่ได้ก็ไม่ใหญ่เพราะว่าตอนนั้นนักท่องเที่ยวทะลักเข้ามาตั้งเท่าไหร่เกือบสี่สิบล้านคนแต่ตอนนี้คือ high season ปีนี้พฤศจิกายนจนถึงธันวาเนี่ยต่างชาติเข้ามาแล้ว หนึ่งแสน คนอันนี้ต่างชาตินะครับไม่นับรวมคนไทยนะฮะทีนี้พอเข้ามา หนึ่งแสน คนเป็นยังไงล่ะครับก็บอกแล้วครับว่าโรงแรมตอนนี้เปิดไม่ได้ ไอ้ที่เปิดได้ก็ปรากฏว่าขาดคนตั้ง สองหมื่น ตำแหน่งก็พูดง่าย สองหมื่น คนเนี่ยนะครับโรงแรมไม่มีคน สองหมื่น คนทำงานเลยเนี่ยนะฮะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยครับก็เลยทำให้มีการแบ่งกลุ่มโรงแรมให้เห็นแบบกันชัดๆไปเลยนะว่าทำไมเจอปัญหาอย่างนี้ตอนนี้โรงแรมในทางภาคใต้เนี่ยเขาจะไม่แบ่งแบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกดาวแล้วเขาจะแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มกลุ่มแรกคือกลุ่มอะไรทราบฮะกลุ่มแรกคือ เปิดได้หมดเลย คือกลับมาเติบโตมีนักท่องเที่ยวเท่ากับก่อนเกิดโควิดแล้วอันนี้ก็น่าอิจฉานะครับนี่คือกลุ่มที่หนึ่งนะฮะกลุ่มที่สองก็คือว่ากลับมาเปิดได้สักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหก็เหลืออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเท่ากับก่อนเกิดโควิดกลุ่มที่สามกลับมาเปิดได้แต่ประมาณครึ่งหนึ่งหรือเลยครึ่งหนึ่งมานิดๆคือ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ กับกลุ่มที่สี่คือเปิดไม่ได้เลยครับ เปิดไม่ได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้โรงแรมในสภาพภาวะทางภาคใต้นี่จะมีสี่กลุ่มที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี่นะฮะแล้วปรากฏว่าน่าสนใจคือกลุ่มที่เปิดไม่ได้กลุ่มที่เปิดไม่ได้ก็เพราะหนึ่งเงินทุนช็อต ขาดสภาพคล่อง มีก็น้อยเปิดก็ไม่ได้ไอ้ไม่มีไปขอกู้ก็ไม่ผ่านนะครับประเด็นที่สองก็คือว่าที่เปิดไม่ได้คือนอกจากที่ว่าสภาพคล่องช็อตแล้วหาคนทำงานก็ไม่ได้ครับไล่กันตั้งแต่เด็กยกกระเป๋า bellboy จนกระทั่งไปถึง แม่บ้านที่เก็บผ้าห่มหรือว่าไปทำความสะอาดก็หาไม่ได้อีกเหมือนกันนะฮะนั้นจากตรงนี้เองเลยครับก็เลยแปลว่ากลายเป็นปัญหาที่ตอนนี้โรงแรมภาคใต้เนี่ยไม่รู้จะทำยังไงวิธีหนึ่งก็คือสงครามราคาตัดสินใจทำไงไหมฮะทนไม่ไหวจริงๆฮะจ่ายแพงก็ต้องเอาละงานนี้คือจอมจ่ายพนักงานนี่คือเรทอัตราการจ่ายพนักงานที่ตอนนี้โรงแรมทางภาคใต้โทษนะฮะ แพงสุดไม่ใช่พันครับ วันละพันห้าร้อยบาทฮะเพราะฉะนั้นถ้าวันละพันละห้าร้อยบาทตอนนี้เราเทียบค่าแรงงานขั้นต่ำเนี่ยนะฮะเอาตีเฉลี่ยกันอ่ะสามร้อยหกสิบ สามร้อยเจ็ดสิบอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะฮะเท่ากับจ่ายเท่าไหร่ครับ สามเท่ากว่าแล้วนะฮะเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตคุณธเนศตันติพิริยกิจก็ย้ำเกี่ยวกับเรื่องของค่าจ้างตอนนี้ที่นายจ้างทนไม่ไหวต้องจ่ายแพงนะครับปรากฏว่าก็จะมีการแบ่งแต่จ่ายแพงก็ไม่ได้จ่ายแพงทุกคนนะก็ต้องจ่ายดูว่าตำแหน่งไหนนะต้องการสุดๆแถมความชำนาญ skill สูงด้วยยิ่งดีนะครับมันกล้าจ่ายนะครับแล้วก็พบว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะ หนึ่งให้พนักงานเนี่ยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มี skill สูงเนี่ยกล้าจ่ายกล้ารับเนี่ยนะครับหนึ่งรับ ค่าจ้างสูงสองทำงานให้ได้มากขึ้นกว่าเดิมได้ไหมถ้าเข้าเงื่อนไขสองข้อเนี่ยเป็นไปได้เลยนะครับตอนนี้ตำแหน่งงานแม่บ้านโรงแรมทางภาคใต้เนี่ยนะฮะจ่ายกันเนี่ยนะครับ หนึ่งพัน ถึงสองถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อวัน ฟรีอาหารสองมื้อฮะนะครับถ้าเทียบกับก่อนโควิดเนี่ยจ่ายแม่บ้านเนี่ยนะคือจ่ายกันแค่สี่ร้อยถึงห้าร้อยแต่นาทีนี้ต้องจ่าย หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย เอามาดู bellboy เด็กยกกระเป๋านะครับเขาบอกว่าบางครั้งมีลูกค้าเข้ามามากเนี่ยนะฮะปรากฏว่าทำไง bellboy เด็กยกกระเป๋าวันนี้รับ หนึ่งพัน บาทต่อวันเป็นโรงแรมทางภาคใต้นะครับและนอกจากนี้เองนี่นะครับนี่คือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเข้าไปก่อนนะครับแต่ถ้าการแก้ปัญหาแบบชนิดที่ระยะยาวทำยังไงก็ต้องจับมือกับสถาบันทางด้านการศึกษานะครับพัฒนาคนปั๊มคนขึ้นมาเพราะเคยเล่าให้ท่านผู้ชมฟังว่าคือหลังจากที่ลดคนออกไปแล้วเนี่ยนะคนที่ทำงานในวงการโรงแรมที่เขาไม่กลับมาเนี่ยมีอยู่หลายอย่างคือหนึ่ง เขาไม่แน่ใจเลยครับว่าธุรกิจโรงแรมและท่องเที่ยวจะกลับมาฟื้นได้อย่างยั่งยืนขีดเส้นใต้คำว่ายั่งยืนคือหมายความว่าต่อไปคือจะต่อให้เจอโรคพวกวิกฤตโรคอุบัติใหม่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะไม่ปิดอีกใช่ไหมจะไม่ปลดคนอีกหรือเปล่าสองเข้าไปแล้วเขาไม่กลับก็เพราะว่าเขาได้งานใหม่ตามต่างจังหวัดแล้วดูเหมือนว่าค้นพบกับชีวิตของการที่อยู่ที่ไหนก็ทำงานได้ เห็นไหมสามก็คือว่าสิ่งที่เขามองเขาเขากลัวคือว่าก็นักท่องเที่ยวไทยพึ่งจีนเป็นหลักอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเมื่อจีนก็ไม่กลับปีนี้ไม่ต้องพูดถึงปีหน้าเองก็ยังห้าสิบ ห้าสิบแถมยังไม่ได้ต่ำกว่าห้าสิบอีกว่าจีนจะมาหรือไม่มางั้นพอจีนไม่มาแต่หวังพึ่งนักท่องเที่ยวชาติอื่นเช่นอินเดียมาเลซึ่งก็ไม่ได้ตัวเลขเยอะอย่างจีนสิบเอ็ดล้านคนเลยแล้วจะกลับมามันก็เสี่ยงกันแล้วครับใช่ไหมมันมีหลายเหตุผลเหมือนกันนะครับที่ทำให้คนที่อยู่ในวงการโรงแรมปลดไปแล้วแล้วไม่กลับพอไม่กลับก็เป็นอย่างนี้นะฮะงั้นตรงนี้เองเนี่ยนะครับก็เลยทำให้ต้องมีการจ่ายแพงกันอย่างชนิดที่แบบหนักมือกันนี้เลยนะครับนอกจากนี้เนี่ยนะครับ คุณธเนศเองเนี่ยนะครับเนี่ยซึ่งเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตนอกเหนือจากเหตุผลที่บอกผมบอกไป สามสี่ ข้อที่ทำไมคนโรงแรมแล้วไม่กลับมาทำงานที่บอกเลยครับว่าทุกคนก็รู้ก็ว่าค่าค่าครองชีพภูเก็ตเนี่ยสุดแพงเลยฮะสูงมากเลยเนี่ยนะครับต่อมาเนี่ยนะครับ สิ่งที่เขากลับไปทำต่างๆเนี่ยนะฮะทำให้มีคนออกจากนอกระบบออกจากระบบประกันสังคมเกินกว่า ห้าหมื่น คนนี่เฉพาะคนที่อยู่ในวงการโรงแรมนะฮะเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่าแม้แต่คนในวงการโรงแรมก็หายจากระบบไปถึงประมาณ ห้าหมื่น คนทีนี้นอกเหนือจากแก้ปัญหาเฉพาะหน้าคืออัดเงินต่อวันจ่ายแพงอย่างที่ไม่เคยจ่ายก็ต้องจ่ายนี่นะครับตัดสินใจทำไงฮะอยากให้รัฐบาลเนี่ยนำเข้าแรงงานที่อยู่ในวงการของโรงแรมหรือ hospitality ของประเทศเพื่อนบ้านแต่ว่าไม่ใช่ในอินโดจีนครับอยากให้นำเข้ามาจากนี่เลยปากีสถานกับอินเดียมาทำงานได้ไหมนะฮะเรื่องนี้ก็ปรากฏว่าคงต้องเป็นระยะยาวกันนะครับไอ้เรื่องที่จะนำเข้าแรงงานจากต่างชาติเข้ามานี่นะครับอย่างเช่นกรรมการบริหารสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตคุณรังสิมันกิ่งแก้ว คุณรังสิมันกิ่งแก้วบอกอย่างเงี้ยคือทุกวันนี้เนี่ยนะนอกเหนือจากว่าหาคนถ้าได้เมื่อเป็นคนในวงการโรงแรมจริงๆเนี่ยนะครับและ skill ดีความชำนาญดีเนี่ยประสบการณ์สูงมีใจแบบ service mind ดีๆกล้าจ่ายแพงแล้วเนี่ยนะครับ ก็ต้องมามองเรื่องของ option ก็คืออ่ะ เอาเด็กนักศึกษานี่แหละครับมาทำงานนะครับตามสถาบันต่างๆที่อยู่ในภาคใต้นี่นะครับคุณรังสิมันกิ่งแก้วบอกอย่างนี้ครับว่าโอ้โห โรงแรมทุกวันนี้ก็จ้างนักศึกษาเนี่ยนะบางส่วนที่ก็ปิดภาคการศึกษามาเป็นเขาเรียกว่า trainee ใช่ไหมครับพนักงานชั่วคราวเนี่ยปรากฏว่ามหาวิทยาลัยนานาชาติเนี่ยนะจ่ายค่าแรงสูงมากนะครับเอาแบบชนิดที่ไม่มี skill ไม่มีความชำนาญเลยนะแต่เอาเด็กเข้ามาทำงานก่อนเนี่ยนะฮะโรงแรม ห้าถึงหก ดาวกล้าจ่ายนักศึกษาระดับอุดมศึกษาเพื่อมาฝึกงานเป็น trainee แก้ปัญหาขาดคนเนี่ยแปดร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อวันปกติเนี่ยเอานักศึกษาเข้ามาทำงาน trainee ในโรงแรมภาคใต้เนี่ยเขาจ่ายกัน สี่ร้อยถึงห้าร้อย อันนี้ต้องจ่าย แปดร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย เท่ากับว่าจ่ายเพิ่มขึ้นอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห นาทีนี้แล้วนี่นะครับ คือถึงได้บอกไงครับว่าโรงแรมที่เปิดไม่ได้อันนี้คุณเสียโอกาสเต็มๆก็ไม่รู้จะทำยังไงนะฮะคือหาคนก็ไม่ได้แถมสภาพคล่องเองก็ช็อตเพราะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของทางการเงินส่วนไอ้ที่เปิดได้แม้จะกลับมาได้เปิดได้ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เปิดได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนโรงแรมที่แบบแบรนด์หรูหรานะครับสภาพคล่องดีอันนั้นเปิดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ต้องเจอแหละครับค่าจ้างที่สูงขึ้นเป็นเงาตามตัวนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกสถานการณ์หนึ่งแล้วนี่นะครับที่ตอนนี้ทางภาคใต้ก็เหมือนจะจะยังคงมีปัญหาเรื่องของการท่องเที่ยวอะไรต่างๆรวมถึงธุรกิจโรงแรมที่มีปัญหากันอยู่ถึงที่ถามท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่ไงฮะว่าตกลงแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ชมคิดว่าเศรษฐกิจไทยปีหกหกเนี่ยปีหน้าปีกระเทาะเนี่ยนะครับเครียดมากกว่าหรือเครียดน้อยลงเมื่อเทียบกับปีนี้ปีเสือส่งเลยครับใครคิดว่าเศรษฐกิจไทยปีหน้าเครียดมากกว่าพิมพ์มากกว่าใครคิดว่าเครียดน้อยลงพิมพ์น้อยลงเมื่อเทียบกับเศรษฐกิจปีนี้นะครับและเดี๋ยวผมอยากจะรู้ครับว่าท่านผู้ชมนั้น รู้สึกไงฮะรู้สึกเหมือนอย่างที่หลายคนรู้สึกไหมหรือรู้สึกเหมือนอย่างที่คนบางคนรู้สึกหรือเปล่านะครับส่งกันเข้ามานะครับและอย่าลืมนะฮะกดไลค์กด follow กดแชร์เพจ Facebook BTimes ของเรานะครับแล้วก็ตามกันไปต่อที่กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งของ YouTube BTimes เข้าไปด้วยนะครับ